หรือว่าที่ผ่านมา มีไม่เคยเห็นนุชเป็นเพื่อนนะ
ก็แล้วทำไมอาถึงพูดแบบนี้กับมิล่ะคะ ที่อาใส่อารมณ์กับมิอยู่แบบเนี้ย เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอาไม่อยากให้นุชแต่งงานกับหมอวัดใช่ไหมคะ อายังตัดใจจากนุชไม่ได้จริงๆใช่ไหมคะ
อย่ามางี่เง่าหน่อยเลยนะ อาไม่อยากมาทะเลาะอะไรกับมีตอนนี้
อานั่นแหละที่กำลังไม่มีเหตุผลอยู่ ถ้าอายืนยัน ว่าอาตัดใจจากนุชได้แล้วจริงๆอ่ะนี่ไงงานนี้ไงคนอยู่เยอะแยะเนี่ย แสดงความจริงใจให้มีเห็นสิคะ เปิดเผยเรื่องของเราให้ทุกคนได้รู้ มีจะได้เลิกระแวง เลิกคิดว่าตัวเองเป็นของเล่นของอาแบบนี้สักที
มีบ้าไปแล้วไง อาบอกเลยว่ามันยังไม่ถึงเวลาแล้วจะมาบังคับอะไร
การที่มีทวงสิทธิ์ของมิอยู่แบบเนี้ย อาเรียกว่าบังคับเหรอ ได้ ถ้าอาไม่กล้าพูดเรื่องของเรา มิจะเป็นคนไปบอกเอง